จากที่บริษัท Lay off มีการเขียนใบลาออกเพราะสมัครใจ แต่บริษัทก็ยืนยันลาออก คราวนี้ยื่นว่างงานก็เป็นตามนายจ้างกรอก คือลาออกเขาไม่ยอมอะเรื่องนี้พลอยมีการแจ้งไปน่าจะหลายรอบเหมือนกันเนาะตามบันทึกของสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา มีข้อหารือที่ชัดเจนแล้วนะคะ แล้วข้อหารือนี้ก็มาจากการที่สำนักงานประกันสังคม ส่งหนังสือไปขอหารือนะ คณะกรรมการกฤษฎีกาเนี่ยให้คำตอบว่าลูกจ้างที่เข้าโครงการสมัครใจลาออก ควรจะได้รับเงินทดแทนในกรณีถูกเลิกจ้าง ก็คือจะได้รับเงินทดแทนว่างงานเนี่ยในอัตราเท่ากับกรณีถูกเลิกจ้าง ซึ่งได้มากกว่ากรณีลาออกเนาะแต่ทีเนี้ยจะทำอย่างไรให้ลูกจ้างมีสิทธิ์ได้เพราะว่าเรื่องนี้นายจ้างกับลูกจ้างก็จะต้องคุยกันให้ชัดเจน ก็ต้องบอกว่าฝั่งนายจ้างเองพลอยก็อยากให้นายจ้างเข้าใจในส่วนนี้ รวมถึงเจ้าหน้าที่ประกันสังคมก็ต้องเข้าใจในส่วนนี้เช่นเดียวกัน และลูกจ้างเองก็ต้องคุยกับนายจ้างให้ชัดเจนตั้งแต่แรกว่านายจ้างเองนั้นก็มีหน้าที่ในการกรอกข้อมูลในระบบว่าเป็นการเลิกจ้าง โดยเข้าโครงการสมัครใจลาออก และลูกจ้างเองก็มีหน้าที่ในการกรอกข้อมูลในระบบว่าเป็นการถูกเลิกจ้างจากการเข้าโครงการสมัครใจลาออก เพื่อให้ลูกจ้างเองได้รับเงินทดแทนว่างงานในอัตราเท่ากับถูกเลิกจ้างค่ะ